ตอนนี้เรามีความทันสมัยแล้วไอ้เรื่องของเงิน
เออเออโอนโอน
เรื่องของ banking โอนสบงสบายฮะเคยโอนผิดไหมเคยไหม
ค่ะ
เคย
เออฝั่งนู้นเคย
เหรอเคยเหรอ
เคยเคยเคย
เยอะไหมฮะ
ไม่เยอะหลักพัน
เออ
เออ
ผมผมก็เคยโอนกดผิด
ครับ
เออ
แต่พอดีไอ้ปลายทางมันไม่มีเบอร์นี้ก็เลยไม่โดน
อ๋อ
อ๋อ
หลักเยอะด้วย
กิ้งเคยโอนผิดแต่เลขเกิน
อ่า
โอนน่ะถูกคนแต่กดเลขเกินไปหลักหนึ่ง
เห็นไหม
โอ้โฮ
ใจนี่หายวาบ
พี่บอลกดเบอร์โทรพร้อมเพย์ผิดไป หนึ่ง ตัวแล้วดันมีด้วย
อืม
โอนปื๊ดไป
เรียบร้อย
แล้ว
เลย
แล้วเขาจะ
ไงต่อ
เออโชคดีเราโทรศัพท์ไปคุยกับเขา
คืนง่ายไหมล่ะ
ครับครับครับ
ว่าเออ มียอดของเราเข้าไปเราโอนผิดขอโทษจริงๆ
เขาคืนง่ายไหม
ข ไม่ค่อยง่ายเท่าไรแต่ก็คือเพราะ
นั่นไง
อืม
เขาก็กลัวเราเป็นมิจเหมือนกัน เขากลัวเราเป็นมิจจี้
เออเออ
เออ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ยืนยันตัวตนพยายามพูดคุย
ค่ะ ว่าเราก็เป็นแหละ
แล้วเขา ย ไม่ ไม่ได้เป็นแต่เขาคืนให้แต่เขามีสิทธิ์ที่จะไม่คืน
เออ เออ
แล้วให้เราไปดำเนินการตามขั้นตอน
ไปแจ้งความ
อืม
แจ้งความแจ้งธนาคารนู่นนี่นั่น
เอา
ซึ่งเรื่องมันจะยาวมาก
ฮะ วุ่นวายมากถ้าคืนกันดีๆก็จบไปฮะว่ารอบนี้โอนผิดชีวิตป่วนเลยฮะเจอคนกวนๆเรื่องเรื่องหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยทำงานไม่ได้อยู่บนบกด้วยนะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ทำงานนู่นกลางทะเลไม่ใช่ประมงแท่นขุดเจาะน้ำมัน
โอ้
มือลั่นโอนผิด
โอ้อยู่ไกลด้วย
โอ้อยู่ไกลด้วย
โอ้โฮ
ค่ะ
โอนผิดชีวิตป่วนโอนผิดไปเท่าไหร่โอนผิดไปประมาณ หกพัน บาทปลายทางเขาบอกเขารู้แล้วแต่ใช้ไปแล้วอ่ะให้ทำไง
อ้าว
อ้าว
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวจะคืนให้ก็คุณโอนมาเองอะ
เออเออ
เออ
โอนคืนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคืนให้แต่จะคืนไปวันละหนึ่งบาท
ฮะ
ฮะ
บวกลบคูณหาร หกพัน สิบหก ปีได้ครบแน่นอนเดี๋ยวจะโอนให้ฮะ
โอ้โฮ
ตอนคุณโอนผิดมาเราไม่ได้ขอร้องให้คุณโอนนะคะ คุณโอนผิดมาแล้วเราไม่ได้ว่าจะไม่รับผิดชอบหรือเราจะไม่โอนคืนให้ แต่ขอโอนคืนวันละบาทได้ไหมคะ
อุ๊ยทำไมเป็นแบบนั้นน่ะลูก เงินเขาว่าหนูเอาของเขามาใช้อะแล้วหนูจะมาใช้คำพูดนี้ไม่ได้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเออคุณคุณโอนมาด้วยเสน่หาหรืออะไรยังไงเราไม่รู้นะคะ อันนี้เราไม่รู้หรือว่าคุณจะโอนมาผิด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของคุณ เราไม่ได้บอกว่าเราเราชดใช้ค่ะแต่วันละสิบบาทก็ได้ค่ะ หรือยี่สิบบาทก็ได้ค่ะ
หนู เงินตกข้างทางคนเดินมาเก็บเขายังผิดกฎหมายเลยลูก
โอนผิดไป หกพันโอน
เอ้ย
อืม
คืนวันละบาท สิบหก ปีครบพอดี
เฮ้ยแล้วทำไมเขาหน้ามึนขนาดนั้นน่ะ
เอ้าคุณโอนมาเองช่วยไม่
เออ
เออ
ได้โอนด้วยเสน่หาหรือโอนผิดมาแล้วฉันผิดตรงไหน
อุ๊ยทำไมเป็นแบบนั้นน่ะลูก
อืม
และฉันจะไม่คืนเมื่อไหร่คืนจ้ะแต่จะคืนวันละบาท
เงินเขาว่าหนูเอาของเขามาใช้อะแล้วหนูจะมาใช้
ตายแล้ว
พอถาม
อืม
คำพูดนี้ไม่ได้นะ
ไปถามไปคุยมาคุยไปเอาวันละสิบบาทก็ได้
เออยี่สิบก็ได้เอา
โอ้โหวันละสิบบาทหรือวันละบาทก็กินเวลานานหลายปีฮะงานนี้เจอสาวแสนแสบอยากดาวหรือจัดให้
ค่ะ
Return Part เจ็ดเขาบอกว่าเสียงผู้หญิงจริงๆเสียงผู้หญิงสองฝ่ายแต่จริงๆคนโอนเนี่ยเขาเป็นหนุ่มสงขลาทำงานแท่นขุดเจาะน้ำมันดังนั้นมือมันดันลั่นโอนผิด
อืม
เงินตกข้างทางคนเดินมาเก็บเขายังผิดกฎหมายเลยลูก
พอโอนผิดชีวิตป่วนเลยก็เลยให้เพื่อนน่ะเสียงผู้หญิงคนที่ที่ทวงถามที่บอกโอ๊ยทำไมทำเงี้ยลูกนั่นเสียงเพื่อนที่อยู่บนบกฮะก็เลยโทรไปทวงถามให้ปลายทางเนี่ยอยู่กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรไม่มี
อืม
คลองแสนแสบแต่กลายเป็น
อืม
อุ้ยทำไมเป็นแบบนั้นน่ะลูก
ว่าสาวคนนี้แสนแสบจริงโอนผิดตัวเดียวเองคือต้องโอนเลขท้ายเนี่ยศูนย์เก้าสามดันไปกดศูนย์เก้าแปด
เงินเขาว่าหนูเอาของเขามาใช้อะแล้วหนูจะมาใช้คำพูดนี้ไม่ได้นะ
เออ
อืม
แค่นั้นเองและปลายทางดันมีเบอร์นี้ด้วยเจอสาวคนนี้แล้วตกอกตกใจเลยครับและสาวคนนี้บอกก็นี่ไงคุณโอนมาเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะเมตตา
อ๋อ
อืม
ค่อยๆคืนวันละบาทให้กันแล้วกันงานนี้โอนผิดชีวิตป่วนครับทนายจุกรูเดชากิติวิทยานันท์ทนายบอกว่าปลายทางเนี่ยแม้เขาจะโอนผิดแต่ถ้าคุณไม่คืนคุณมีความผิด
เออ จริง
คล้ายๆกับมีคนทำเงินตกไว้อะ
ครับ
พลาดตกตกไปแล้วเราเก็บได้เก็บได้แล้วไม่คืน
อุ๊ย เฮ้ย ผิดนะ
ไม่ใช่ลาภลอยนะจ๊ะเ
เออ
อืม
ก็บได้แล้วไม่คืนเรามีความผิดตามกฎหมายเพราะฉะนั้นสาวที่รับโอนไปจะต้องรีบคืนทันทีไม่มีมาผ่อนไม่มีมาเฉลี่ยจ่ายอย่างนี้ไม่ได้หากไม่คืนทันทีมีความผิดฐานยักยอกและผิด
อืม
เออ
แบบนี้เป็นไงคุยกันด่ากันบนไม่ใช่ครับคุกปีครึ่งปรับไม่เกิน
เออ
สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับฟังทนายจุกรูเดชา
ผู้ต้องหาเนี่ยจะบอกว่าขอผ่อนวันละสิบบาทยี่สิบบาทไม่ได้นะครับเงินคนอื่นนะครับคุณเอาไปใช้ถือว่าคุณทุจริตเพราะคุณรู้อยู่แล้วไม่ใช่เงินของคุณเพราะฉะนั้นรีบเอาเงินมาคืนนะถ้าไม่เอามาคืนตำรวจก็ต้องออกหมายเรียกช่วยประชาชนหน่อยครับออกหมายเรียกมาแล้วก็นะแจ้งข้อหาแล้วก็ส่งฟ้องศาลไปเลยครับ
คำว่าโคตรได้ไหมใกล้ตัวจริงๆนะแล้วหลายคนโอนผิดจริงๆบางครั้งบางทีง่วงง่วงง่วงโอนผิด
อืม ครับ อืม บางทีเออ กดผิดกดถูก
เป็นไปได้และปลายทางนั้นมีด้วยฮะแต่เหตุการณ์นี้เจอสาวเจ้าของบัญชีที่กวนแบบนี้กลับไปไม่ใช่เพราะว่าอยากจะกวนหลอกจริงๆฝั่งนั้นน่ะเขาโทรมาแล้วและเขาโทรมาในลักษณะข่มขู่
เออ อืม
แถมมาดูถูกบรรดาบุปการีด้วยนี่เลยโกรธแต่ที่สำคัญกว่านั้นไอ้หกพันนึกว่าลาภลอย
อืม
พอได้มาปุ๊บใช้ปั๊บเลยไงโอ้ใช้จริงๆใช้ไปแล้วจริงๆแต่เอาล่ะขออีกเวลาอีกไม่นานเราจะทำตามสัญญา
อ้าว
เออไม่นานนี่คือเท่าไหร่
อีกไม่นานประมาณสักสามมิถุนาจะคืนเงินให้ครบทุกบาททุกสตางค์ หกพัน
เออ
สาวคนนี้เหรอที่บอกว่า
สาวสาวคนนี้
เออก็พี่โอนผิดมาเอง
โอนผิดด้วยเสน่หาเองเดี๋ยวจะโอนคืนให้แต่ใช้ไปแล้วอะ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่
หลักเท่าไหร่หลักหลักสองกว่า
เหรอ
อ๋อเหรอเออเป็นพี่บอลนะ
ทำงาน
เงินแปลก ๆ เข้ามาเราไม่รู้ที่มาที่ไปไม่กล้าใช้นะ
ไม่กล้าใช้นะ
บางคนบอกเอ้ยลาภลอย
ไม่ลอยสิ
ไม่ได้ไม่ได้สาวคนนี้เลยบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวสามมิถุนาจะโอนคืนให้ไม่ใช่วันละบาทนะ
เออ
หกพัน บาทเต็มๆฟังเสียง
อืม
เขามาทวงวันนั้นหนูไม่ได้อยู่ค่ะหนูอยู่ไกลหนูไม่ได้อยู่บ้านแล้วเขามาที่บ้านแม่หนูเขาเอาใช้เบอร์มือถือแม่โทรมาหาหนูตอนแรกเราก็คุยกันปกตินี่แหละค่ะพี่พอคุยไปคุยมาด้วยความอารมณ์ของเขาอารมณ์ของเราเลยเกิดให้มีปากเสียงขึ้นนะคะพี่เหมือนต่างคนต่างไม่ยอม
เขาพอหลังจากที่วางสายไปเราเราเราก็แบบว่าก่อนที่จะวางสายเนี่ยค่ะเราก็มีการแบบว่า พูดแรงๆใส่กันนั่นแหละค่ะพี่ พอเขาวางสายไปเนี่ยแม่หนูมาเล่าให้ฟังทีหลังบอกว่าเขามาพูดอย่างนี้นะว่าพูดถึงบุพการีเนาะพี่ว่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่ทำไมไม่รู้จักสอนลูกทำไมไม่ สั่งสอนบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ จะโอนก็คือว่าไม่ใช่ว่าผ่อนจ่ายหนึ่งบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างที่เป็นข่าวออกค่ะเราว่าให้เป็นเงินก้อนตามจำนวนที่เขาโอนเข้ามาค่ะ ค่ะ
อะไรที่เราได้ยินเสียงเมื่อกี้
คนเดียวกันนั้นน่ะ
เออกวนเฉยๆ
กวนเฉยๆ
อ๋อหยอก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 
เออ
หยอกๆแต่ตอนนี้เจอตัวแล้วก็ยินดีจะคืนให้แต่ขอให้เป็นต้นเดือนหน้าได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้แหละต้องได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วใช้ไปหมดแล้ว
อืม
หกพัน บาทที่โอนผิดมา
อืม
โอ้ชีวิตเปลี่ยนนะจริงๆถ้าเกิดว่าจะไม่คืนเขาก็คุกเท่าไหร่นะพี่ต้น
เปลี่ยนดิ ปีครึ่ง
คุกปีครึ่งปรับ
ปรับ สามหมื่น
เอางั้นก็ไม่ต้องคืนก็ได้แลก
อืม
ไม่คุ้มเลยขาดทุนติดคุกอีกต่างหาก
กันเอาไหม เห็นไหม มันไม่คุ้มนะคะคุณผู้ชมกับการไปทำกับเงินของคนอื่นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาช่วยกันสร้างสังคมดีกว่าว่าถ้าเงินโอนผิดมาเนี่ยทางที่ดีเลยนะอย่าเพิ่งอย่าไปใช้ของเขา
อืม
อย่าเพิ่งใช้อ่าอ่า
ใช้ไม่ได้อะเออก็เดี๋ยวรอติดต่อว่าจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาไหมเพราะว่าบางทีมันมีอย่างนี้มันมีพวกมิจฉาชีพแกล้งโอนเงินเข้ามาผิดก่อน
อืม
อืม
เออแล้วก็หลอกให้เราเนี่ยโอนกลับคืนมาแล้วบางที
อืม อืม
อืม
เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณตกเป็นผู้ร่วมขบวนการในการทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะเส้นทางการเงินอ่ะมันไปถึงคุณแล้ว
อืม
อ๋อ
อาจจะซวยในรูปแบบนั้นก็ได้มีมีเหมือนกันนะคะอันนี้เอามาเตือนคุณผู้ชมเอาไว้เป็นรูปแบบของเงินในการเข้าบัญชีค่ะ
เห็นไหม
อืม
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ